อ่ะนั่งโยนั่งโยนั่ง
เบียดเขาเนี่ยเบียดป้ารัตนาเนี่ยเออนั่งเบียดอะไรกัน
นั่งเลย นั่งลง อ่ะนั่งลง
เออเอา
เจ๊ดูมันพูดอย่างนี้นะ
เออ
เจ๊เขาเป็นคนดีนะฉันฟังแล้วรู้เรื่อง
เออ
ไม่ต้องตะโกน
นี่แหละพระสงฆ์ก็บอกให้ตำรวจมันยิงพวกมึงอ่ะ
อื้อ หือกินกันก็ไม่เก็บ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 อะไรกันเลยนะ
คนดีต้องตะโกนเลยเหรอ
มันไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านเลยนะ
อะไร งานสั่งข้าวหรือเปล่า
ไม่หลับไม่นอนนะ
มึงมาหลับมานอนบ้านกูทำไมล่ะ
ปาจีนปาจีน
วันหลังอย่ามาเหมิกตังค์นะมันไปไหนวะ
พูดจาพูดมันดีๆหน่อย
นี่แหละพระสงฆ์ก็สับเลยนะตำรวจหลายคนก็พูดจะยิง
พระสงฆ์มาแล้วโยม Good morning โยม
อ่ะพระสงฆ์นั่งก่อนพระสงฆ์
คุณแรงคุณเล็กได้เหรอ
เดี๋ยว
พระสงฆ์นั่งข้างนั่งข้างพระจ๋าเลย
มึงนะ
เช้าเท้าชัวชีวะเนี่ย
เนี่ยเจ๊ดูดูมันพูดนะ
เออ
เอ้ย
เขาพูดนี่
จ้าช่วยที่วัดวัดสิ
เอาปะปาก ชี้นิ้วชี้นิ้วอะไร
มาตั้งตรงกลางสิ
ชี้ไม่ได้นะ
พระสงฆ์ก็เขาทั้งกระทืบทั้งสับ
เออ
เนี่ยเนี่ย
ที่วัด
อืม
พระสงฆ์
อืม
โอ้ชิวเถาชิวเถาเถาอ่ะ
โอ้ยมึงมานั่งทับอะไรกูแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก้อยจับไม่ทัน
ชีวะตัว
แม่เย็ดเน่
ไม่เองครับนั่งบนไม้
เดี๋ยวพี่โนดมานะ
เธอไปป้าจ๋าเธอไป
เอาช่วย แอม
เจ๊ดูมันนั่งเลยอะ
ก็ป้าจ๋าก็เธอไปสิ
เนี่ยที่อ๋อที่วะ
แล้วมึงมานั่งอะไรมันดึงขากูทำไมอย่างนี้แล้ว
คนมันโอ้โห คนตั้งเยอะตั้งแยะแบ่งๆกันบ้างดิ
แล้วเดี๋ยวนะ
โอ้ย
ถ้า YouTube มันบอกว่า
ทำกันนะเดี๋ยวพระสงฆ์รู้กูจะบอกพระสงฆ์ที่เทศน์ในวัด
ใครขโมยกันนะจะจะจะตี YouTube ในถ่ายรูปเป็นพยานไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เครื่องเดียวกันนะจะถ่ายใกล้ๆกันเฉยๆ
เดี๋ยวพี่โนดมาก็ยิงพวกมึงโดย
เออทำไมอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายถ่ายโซนเดียวไม่
อัตโนมัติเลย
ไม่เป็นแหม่ภาพมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ได้ เหรอไม่เป็นใช่ไหม
เดี๋ยวเหลือนะพระสงฆ์สั่งหลาย
อืม
ไปดูดูดูจอเขาหน่อยนะเมื่อกี้จอดำอ่ะ
เรื่องเลย
นี่
เขาถ่ายแบบจอดำอ่ะ
เออกูก็นั่งถ่ายคนเลี้ยงนานนี่ป้าจ๋า เอาเถอะสิ
ให้เขานั่งหน่อย
โอ้ยนั่งเบียดกันอย่างนี้เลยให้หนูก็เถิบอีก
เถอะ ป้าจ๋าเถอะไปโน้น
ไอสัตว์มึงไม่ต้องมานั่งบ้านกู
เอาด่าใครเนี่ย
ไปย่าขยับไปอีก
มึงเนี่ยไม่ใช่คนบ้านกูเลยนะตำรวจก็จะยิงกันเนี่ย
ใครไปย่าขยับนิดนึง พี่ตองนั่ง
แล้วอีก
ที่ว่าตัว
ก็นั่งกลับบ้านแล้วตนะ
ได้มันมันได้หมดอ่ะสี่คน
ไปเถอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ไหมแหม่เขาก็มีน้ำใจเหมือนกัน
นะคุณ เออ
เดี๋ยวจะให้พรเขาหน่อย
ทำหน้าตาใหญ่บีมบีมแรงน้ำใจไม่ได้
มึงนะ
มันไม่ใช่แรงน้ำใจแล้วแหละ
เจ๊
เจ๊เหยียบมาเจ๊เหยียบมาเจ๊เหยียบมาโอเคเจ๊เหยียบมา
มึงนะเบียดเราแล้วโอ้โหย
เจ๊เหยียบมา เจ๊เหยียบมาโอเค
ทำนอนถีบกันอย่างนี้ โอ้โหย
มาเดี๋ยวพระจะให้พรแล้วเจ๊พรแล้ว
เอาเร็วๆป้าป้าแล้วแล้วแล้วพรก่อน
ให้พรก่อน
โอ้ย
ให้เขาให้เขารับพรหน่อย
เออรับพรก่อนป้า
เดี๋ยวมึงถูกยิงโดยอัตโนมัตินะ
ป้ารับพรก่อนเร็ว
เจ๊รับพรก่อน
ไม่รักจากมันหรอก
พระพระ
โอ้ย
อืมอืมอืม
นี่แหละพระสงฆ์สั่งให้ทำอย่างนี้เลย
นี่นี่นี่พระหรือใบตองห่อข้าวเหนียวอะ
ไม่ต้องห่อข้าวเหนียวไง
เออเออเป็นไงเป็นไง
ใบตองห่อข้าวเหนียว
เป็นไงว่าอะไรไงใบตองห่อข้าวเหนียว
อามอามบอกว่าพาจากบางบัวเขียว
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดินเดี๋ยวก็มากันเต็ม
บางบัวเขียว อาชีวะชีวะต่อ
อ่ะตอบไปดิ
เจ๊มานั่งข้างล่างไหวนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
เอ้ยยายเหียขึ้นมา
โอ้ยมึงเรียกเจ๊กูอย่างนี้
โอ้ย โอ้ป้าดูสิดูมันเรียกชื่อปากไม่ได้
ยายเหียขึ้นมานี่ยายเหีย
ป้าดูดูมันพูดดิ
ฮะไปดีกว่ายายเหียขึ้นมานี่
เขาถามเลยก็ตอบเขาสิป้าจ๋า
เจ๊เดี๋ยวพาก็พูดไอ้เหี้ยไปที่อื่น
จ๋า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  อ๋อเหรออ๋อ
อ้าวเขาพูดหยาบเขาเรียกยายเหียก็เรียก
มึง โอ้ย
ไม่ใช่เขีย
ไหวไหมเห็นไหม
โคตรไว
เออไหวไหม
เขาเป็นคนดีนะ
เนี่ยดูดิว่าย่างงู้นงี้
เดี๋ยวพวกนี้นะ ชีวิตก็จะ
เนี่ยเนี่ยหมดเลยเนี่ยสามคนเนี่ยป้าดูดิ
พระจัดสรรนะเดี๋ยวก็สับโดยอัตโนมัติ
เนี่ยสามคนเนี่ย
ลากไอ้เหียไปกระทืบเลย
เนี่ยสามคนเนี่ยป้า
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพระก็จัดการให้
อย่าเพี้ยนนะ
อืมเอาอย่าเพี้ยนนะอย่า
คนมาแอบยิงอ่ะ
อย่าเพี้ยนนะ
เพี้ยนนะ
โหมาที่เอวเลยเจ๊
พี่ต่องใครโทรมาไม่รู้
โอ้
เอ้าอาจจะไปตีผมทำไมเล่า
ย
เออ
โอ้ย
เออ
เออ เออเอา
ตีขาทำไมอ่ะ
โอ้โห
อุ้ย
เหี้ยเจ็บหายเลย
โคตรเจ็บนะหยิกเป็นด้วย
อีกเนื้ออ่อนด้วยนะ
นั่นนั่นเป็นไงเป็นไง
เอา อะไรเนี่ย
มานั่งทับหลังเราเลย
เออนั่ง หมูทำอะไรก็ดูดูดีๆหน่อยสิโคอ่ะ
ก็ก็เถิบไปสิ
ไอ้ชิบหายมึงนะทำอย่างนี้เลยแกอย่าไอ้มึงนะเดี๋ยวพี่โนดมานะพระสงฆ์สั่งหลายเรื่องเลย
โอ้ ย
บอกเลยว่าให้ใส่เสื้อคลุมไว้
เพราะ เพราะว่าความไม่หลับไม่นอน ก็เลยต้องโดนหยอกโยนแย่อย่างเงี้ย
โอ้เจ๊ดูมันพูดเนาะ
ดูดิเดี๋ยวดูพูดดิโอ้โหเรา
เขาฟังก็รู้เรื่อง
เป็นเรานะ
เออ
เป็นผมอะ
นะเจ๊ก็เป็น
พูด
อย่าเถียง
คนดีน้องเป็นคน
เออใช่
เออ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 
ใช่ใช่ฟังนี่ ฟังจีเหียเขาสิ
มีเหีย
มึงกับพวกเฮียน่ะ
เออ
อ้าว
โอ้ยเอ้ยให้คนมันตายยิงมึงเลยนะ
เออโอ้ย
เขากวักมือเรียกเรากันหมดเลย
เจ็บปะ เจ็บ
โกกลัวอะไรตัวเองก็สักอะกลัวอะไรก็สัก
มันมองมันมองไม่เห็นรอยเขียวไงมันเลยไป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 เอาเรื่องกับแกไม่ได้ไง
ไม่ ไม่ใช่ นี่เขาเขาสักมานะหนังเรื่องเสือเพ่นนะเนี่ยป้าเขาบอกเขาหนังเหนียวมากหยิกหยิกก็ไม่ได้เจ็บป้าลองหยิกดูดิ
ไม่แล้วนะ
ไปลองดูป้าดูดิเด็กเขาสักมา
พระสงฆ์ที่ พระสงฆ์ที่วัดรู้แล้วให้คนมันตายมาแอบยิงเนี่ย
เออป้านี่นี่นี่ป้าเสือเพ่นเจ็บไหมไม่เจ็บป้าเขาไม่เจ็บนี่นี่เสือ
กูตีเรื่องอะไรเนี่ย
มึงมันมึงมันยันอย่างนี้กูทำไมล่ะ
เพ่น เออเนี่ยเสือเพ่นป้า
ให้ดูตีทำไมเนี่ย
เนี่ยป้าดูดิ
เออเดี๋ยวคนมายิงมึงเลยนะ
เนี่ยป้าเนี่ยเสือเพ่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยป้า
เออดูดิ ไอ้ยี่เหียให้ดูแล้วเนี่ย
ป้า ป้าให้ดูเสือเพ่นเนี่ยป้า
มึงนะมึงนะ
ป้าเนี่ยเนี่ยป้าป้าดูสิป้า
ดูก่อนดูเสือก่อน
ชิบหายพี่โนจะมา
ป้าดูสิ
ดูก่อนให้
กันแล้ว
ป้าป้าดูสิป้าดูเสือเพ่นเนี่ยป้าเห็นไหม
ดูเสือ ดูเสือเนี่ย ดูเสือเนี่ย
ดูมันจับ
ป้าดูดู
เสือ
มือเรา
เออ
เสือ
นี่เจ๊น่ะ
ดูเนี่ยดูเนี่ยมันจับมือเนี่ยดูสิ
เสือเจ๊ดูเสือดิ ดูเสือดิเจ๊ดู
ป้าดูเสือเพ่น
ดูมันทำนะ
ดูเสือ เจ๊ดูเสือ เจ๊ดูเสือ
ไอ้แม่เดี๋ยวมึงนะมึงนะชีวิตจะให้คนมันตายมายิงมึงเลยนะก็ถือ
เจ๊ดูเสือ
เออ
ปืนโชว์เราเลย
เออเออ
นี่ นี่เนียนเนียน
โอ้ยเหยียบขาขาเจ็บเลย
เสือเพ่นเนี่ยมาหยิบไม่เจ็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 บหนังเหนียว
เนียน ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เนียนมากอดผมเฉยเลย
เจ๊
ไหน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 
มันมันเกี่ยวแขนผม
ไม่ได้กอดนะ
อ๋อเหรอเหรอ
มันเอามือหนูไปนั่นแล้วก็หนีบ
โอ้
เอ
เลย
โหทำไมทำอย่างเงี้ย
อ
นี่
ป้า
เออ
ทำไมทำอย่างนี้เขาเป็นสาวเป็นแซ่ทำอย่างนี้ไม่ได้
เนียน เนียน
น้ำอะไร
นี่สักเสื้อเพชรนี่สักเสื้อ
เย้ โหมัน
เออ นี่นี่ป้านี่เสือเพ่นน่ะเป็นไง
บีบขาแล้วนะ มึงแต่ละคนนะพระจ๋าจัดสรรให้คนมายิงโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
โหมือหนักว่ะ มือหนัก
ใครกวนเจ๊วะ
มาเลยนะบ้าน
ใครกวน
ไม่
เออ
บ้านบ้านใต้เนี่ยเขา
ตีที่ขา เดี๋ยวช่วยเจ๊
เขาถือปืนให้เราดู
เออเอา
เอ้ายายเหียฟังเขาหน่อย
เลยนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขาโดนหน้าเขาเดี๋ยวเดี๋ยวขาโดนหน้าเขา
ป้าดูดิดูดิดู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 มันเรียกตี
มึงมาตีกูทำไมกันเนี่ย
ป้าดูดิ เออ
เดี๋ยวมากันแล้วตำรวจนะเขาพูดเลยจะจะมากันจริงๆนะรัตนาใจเย็น
เออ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  เออเสียวขาเลย เสียวขา
เพื่อนพี่โนดพูดกันอย่างนี้เลย
คือพวกแกจะมามัน
นั่งสูงผู้ใหญ่เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ขาโดนหน้า
ทำไมชอบ ทำป้ากันวะทำไมชอบวะ
เออทำอะไรกันวะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
โอ้โหเจ๊มาตีเราเนี่ย มึงนะ เดี๋ยวมึงตายแน่ๆเลย
เอา
พระสงฆ์พูดในวัดเลยบนตายบอกเอาเถอะผมถือปืนกันละ
ป้าจ๋าเธอมาเธอนั่งนี่
ทำไมเจ๊ทำไมเจ๊ทำไม
เธอมาเรื่องเขา
เจ๊ทำไม
เดี๋ยวเขาแกล้งเอา
โอ้ย
มันเห็นแก้วไปทางนู้น
ใช่ชีวิตจริงบ้านกูเลยนะ
เออ
เธอมาเดี๋ยวเขาแกล้งเอา
เจ๊ไปทางนู้นเจ๊
เออ
เอาแต่มานี่มามาอยู่ใกล้ๆเออเออ
แม่เย็ ด
เอา
เออเออเดี๋ยวมามาทางนี้เนี่ยมา
เออเอาสิเดี๋ยวมึงก็โดนคนยิงมึงเอานะ
มาป้าเออมาทางนี้มา
เฮ้ยลองเพลงดีกว่าเฮ้ยโย
อืม
เฮ้ยสักนิดเสียเสียแล้วแม่เหยียบเออแรปแรปแรป
เป็นไง ป้าระวังนะโดนหน้าย่านะป้านะ
ลัดดา วาสนาดานายมานอดอย่าแม่เย่
เออ
โอ้ยจะไปพูดนั่น
เออเออ ว่าว่า
เอา
แม่หี
ว่าแล้ว โอ้โห
ไม่ร้องเพลงตัวเองเป็นคนพูด
ทำไมแกพูดอย่างนี้วะเนี่ยแกพูดจาไม่เรื่องเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่โนดมาก็จะจริงแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่หมีแล้วเมื่อกี้นะ
มันทำไม
เออ
ขี้
ไม่ใช่ขี้หรอก
เออเออว่าว่าว่า
หน้าหี
อ๋อ
โยสักนิน
เดี๋ยวมากันเต็ม
สักนินรัตดาวัฒนา
ใช่ใช่ป้าเออ
แม่เย่
เดี๋ยวตำรวจก็มายิงมึงเหมือนกันนะ
แม่เย่ แลบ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 
เออเออแล้วแล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
สักนินรัตดาวัฒนาแม่เย่
ด่ามันอะ
โอ้
เอามาหยิกผมไหมเล่า
เออ เออ
มึงนะมึงจี้เอวกูทำไมล่ะ
เออเออ
อยู่อยู่เนี่ยอื้อหือ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เออ
ขี้ไปขายขี้ก่อน
คนมันตายจะมายิงมึงกันนะ
เออ
เขาคุยกับเราอย่างนี้เลย
โอ้
อืม
เดี๋ยวจะแอบยิงมัน
แอบกินอะไรกัน
เออเออ
เนี่ยมาจี้เอวเรานะ
เออโอ้โหเป็นไงเป็นไง
มึงนะ เจ๊หนูนั่งดีๆนะ
ใช่ใช่ป้านั่งนี่ป้าไม่เคยทำร้ายใคร
เจ๊เขาเป็นคนดีนะ เป็นคนดีกันหมดเลยอะ
ใช่ใช่ ใช่อย่า
เออ
คนเหี้ยเดี๋ยวแอบยิงมึงกันนะ
อย่า อย่า
ใช่เอาเฮีย
เออเออเออเอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไป
ไม่ต้องมาใกล้เถอะไป
เออ
เฮ้ยมึงก็เถอะไปเลยพี่โนจะมากันแล้ว
เออนั่น เออ
ชีวิตจริงพาพูดเลยนะ
เนียนไงเนียน
เออ
ตอนนั้นขยับเข้ามาใกล้เนียน
เออ เนี่ย
อืมจริงนะเจ๊นะ
แต่แดดแดแด
มึงก็ตายเร็วนะ
แต่
คนก็จะมายิง
แต่แดแดแด
อืม
ทำไมชอบทำร้ายร่างกายอ่ะ
ไม่ทำว่าป้าเลยเออเนี่ย
มึงมา ตบกูทำไม
เออจับป้าทำไมอืม
อย่ามายุ่งกับป้า
เออ
มึงมาทำมือไม้อย่างนี้นะ
แค่นี้เอง
เออ
เออพี่โนกูเดี๋ยว
ไม่ได้
อย่าไปตีเขา
เหอะกูจะมาแล้ว
แกเป็น แกเป็นผู้หญิงที่งดงาม
เดี๋ยวนะ
เออทำอย่างนี้ไม่ได้เออเอาเลยป้าเลย
เฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวเหอะ
เอออย่าไปตีเขา
หยิบเลยนี่เขาสักเสือเพนอยู่ นี่เขาสักเสือเพน
อย่าไปตีดู
โอ้ยมาเจ๊เอวหนูเนี่ยทั้งสอง
ดูดิ เออ
หนูเนี่ย
คนเลยนะ
ทำไมแกแก
ไม่มีไม่มีไม่ได้
เอวหนูเนี่ย
เป็นคนอย่างนี้วะ
จี้เลยไม่ได้จี้โอ๊ย
เออ เออเออเออ
ไปตีเขาทำไมเล่า
เออ
เฮ้ย
เอาเลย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 เอามันเลย เออ เอามันเลย เออเออใช่ใช่ป้าเก่ง
เจ๊ พระโดนใจเราไง
ใช่ป้าเก่งมากเลย เออเป็นไง
รัวรัวรัว
เดี๋ยวมึงก็ตายแล้วพี่โนดพี่ดนัยก็จะมาแล้ว
เป็นไงสามลุมหนึ่งเหรอ
ไปแล้ว
เออสามลุมหนึ่งเหรอโถคิดว่ากลัวเหรอ
สะใจสะใจ
เออ
โอ้
สะใจ
โห
แค่เหรอเป็นเฮียมากอย่างนี้นะ
นั่งดีๆเจ๊นั่งดีๆ
สะใจ
เจ๊นั่งดีๆเจ๊นั่งคุยเขาดี
สะใจ
โอ้ย
ๆคุยเขา
เจ๊มึงเผลอตัวเมื่อไหร่กูจะเอาอะไรเสียบหน้ามึงเลยนะ
น้องอามไปเอาโรยมาขยะมา
โหด
สะใจ
เอ้า
โหด
เร็ว
สะใจสะใจมาก
นี่ขยะเลย อะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาเป็นนี่นะจ๊ะคนไหนสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นนะคะ
เดี๋ยวมากันเต็มเลยพี่โนดพี่ดนัย
สะใจสะใจมาก
ถ้าคนไหนสมัครไม่ได้จริงขวามือลำลูกตัวเอสามารถกดเลยสติ๊กเกอร์ได้นะอีโมจิเกินสามตัวหนึ่งหนึ่งสองพออย่าสามสี่ห้าอย่ากดรัวนะโดนไปกั้นช่องนะจ๊ะเดี๋ยวลง
คนบ้านใต้เขาก็จะรวมตัวจะช่วยบ้านรัตนา เขาถือปืนก็ถือมีดกันเลย
ไลฟ์แค่นี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ
เขาบอก.